ขอเรียงร้อยมาลัย น้ำใจสู่ แด่คุณครูผู้ให้การศึกษา อีกสถานที่เคยร่วมเรียนมา ถึงเวลาจากแสนไกล ความผูกพัน ที่เคยให้ไออุ่น อยากขอบคุณทุกสิ่ง ที่พร่ำสอน หมดเวลา3 ปี ต้องลาก่อน น้อมรับพรสิทธิ์ขอลา ครูเป็นดังเรือใบ ที่พาเราไป ข้ามน้ำลอยจนถึงฝั่ง
เดี๋ยวเราจะมีที่ว่าคุณวาง
สอนเราให้เดินไป
ทั้งหมด
เพื่อหนทางยาวไกล สู่ฝัน ครั้งนี้ทิ้งไว้ แค่ความทรงจำให้ย้ำเตือนใจถึงกัน
นะคะนักเรียนอนุบาลชั้น3ทั้งหมดนะคะนิ่ง รู้สึกว่าวันนี้น่ารักทุกคนเลยนะไม่มีใครคุยไม่มีใครเล่นเลย นะคะ
ขณะนี้ท่านประธานอาจารย์อุดมปัจจมูล ผู้อำนวยการโรงเรียนโชคชัยรังสิตได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้ว นักเรียนทั้งหมดยืน เตรียมตัวเคารพท่านประธานทั้งหมดตรง
เรียนท่านประธานในพิธีอาจารย์อุดมปัจจมูลผู้อำนวยการโรงเรียนโชคชัยรังสิต คณะครูและนักเรียนที่น่ารักยิ่งทุกคน ดิฉันนางสาวนิตยาสายเลหะ
ครับ กระผมนายจักรพันธ์พงศ์โอธิเวชรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินพิ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางสาวนาตยาหินพุทราหัวหน้ากิจกรรมอำลาอาลัย นักเรียนระดับชั้นอนุบาล 3 รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านกรุณาและสละเวลาอันมีค่า มาเป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรสำเร็จการศึกษาและกิจกรรมอำลาอาลัย นักเรียนระดับอนุบาล 3 ปีการศึกษา 2567 ในวันนี้ ปีการศึกษา 2567 ซึ่งมีหลักสูตร English Program และหลักสูตร Intensive มีผู้สำเร็จการศึกษาจำนวนนักเรียน 303 คน เป็นนักเรียนชาย 159 คน นักเรียนหญิงจำนวน 144 คน วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมอำลาอาลัยครั้งนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รักในสถาบันสถานศึกษาของตนเอง และเป็นเกียรติศักดิ์ศรีของครอบครัว 2. เพื่อแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนที่ได้มีความเพียรพยายาม วิริยะอุตสาหะ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนจนประสบความสำเร็จดังที่ตั้งไว้ บัดนี้ถึงเวลาอันสมควร เรียนเชิญท่านประธานได้มอบวุฒิบัตรสำเร็จการศึกษาและกล่าวให้โอวาทในลำดับต่อไป ขอบคุณค่ะ
Hello, my name is Supanna Winang Supani. Today I'm happy to present my friend and to talk about how I feel about my teacher. From the first day I came to school, I met other students and teachers. I didn't know anyone and was afraid to speak to them. I just want to go home. Now my thoughts have changed and I thank my parents for choosing a good school. I have met wonderful friends and realized that my teachers are great. They encourage us every day. To me, they are like They take care of us like a doctor. They teach us to be good and set a moral example on how to behave. Today we promise that we will be good for our parents and our teacher. We will love and respect them forever. Thank you.
大家好，我是新伟，觉得老师他们给我万外看鼓励，让我个暖暖在一地头台保完成中，我是你人 MC 记得将最好的老师的教会，让我个懂得如何面对人生的挑战。老师党对我不照顾让我感激不已，他不仅给予我敢外教育，我重要的大众相聚，感谢老师，谢谢。
สวัสดีจาเลิศวาจา วันนี้หนูรู้สึกดีใจมาก ที่ได้เป็นตัวแทนของเพื่อนๆ มากล่าวความรู้สึกที่มีต่อคุณครูทุกท่านค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่หนูได้มาโรงเรียน ได้พบเจอเพื่อนใหม่ คุณครูที่ไม่รู้จัก ห้องเรียนที่สวยงาม ซึ่งมีแต่กฎระเบียบมากมาย หนูไม่กล้าคุยกับใคร ไม่กล้าบอก ไม่กล้าถาม ไม่อยากนอน อยากกลับบ้านเร็วๆ แต่เดี๋ยวนี้ความรู้สึก ความคิดเปลี่ยนไป หนูอยากบอกรัก และกราบขอบพระคุณ คุณพ่อ คุณแม่ ที่เลือกโรงเรียนที่ดี ทำให้เราทุกคนได้พบเจอเพื่อนๆที่น่ารัก คุณครูที่เก่ง และดีที่สุด เข้าใจนักเรียน มีความอดทน ปลูกฝังให้นักเรียนเป็นเด็กดี เก่ง มีความสุข ส่งเสริมให้มีทักษะในสิ่งที่นักเรียนมีความสามารถด้านต่างๆ คุณครูเปรียบเสมือนคุณพ่อ คุณแม่ ที่คอยดูแลเอาใจใส่ เหมือนอย่างคุณหมอ เช็ดตัวป้อนยายามนักเรียนป่วยไข้ เฝ้าพร่ำสอนให้นักเรียนเป็นเด็กดี พวกเราทุกคนขอสัญญาว่าจะจดจำและนำคำสั่งสอนของคุณครูทุกท่านไปประพฤติตน ทำแต่สิ่งดี
เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครู เป็นคนดีของสังคม และเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติ ขอกราบขอบพระคุณคุณครูที่รัก และดูแลเอาใจใส่เหมือนลูกคนหนึ่ง พวกเราทุกคนก็รักและเคารพคุณครูทุกท่านตลอดไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ 1 2 3 โชคชัยขอบคุณค่ะ
Everyone, today is a special day as we celebrate the amazing journey of our K3 students. You've learned so much this year, sharing, playing, and growing. Every one of you has worked hard, and today we are proud of everything you have achieved. From the first day of school to this moment, you have learned how to be kind, brave, and curious. You've made new friends and had a lot of fun and became even more smarter. Congratulations, K3 graduates. You've made all of us proud, and we cannot wait to see all the wonderful things that you will do in the future. Thank you for being amazing.
เรียนผู้อำนวยการผู้ช่วยอำนวยการฝ่ายระดับอนุบาลคุณครูและนักเรียนทุกๆคนดิฉันนางสาวศศิอรวิมาโลมีความยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งในวันนี้ที่ได้เป็นตัวแทนของคุณครูทุกๆท่านได้มาพูดความรู้สึกในวันนี้ อาชีพครูเป็นอาชีพที่เหนื่อยและก็หนักแต่คุณครูทุกๆท่านได้เลือกแล้วที่จะดูแลแก้วตาดวงใจของคุณพ่อคุณแม่ที่ย่างก้าวมาสู่รั้วโรงเรียนโชคชัยในวันนี้คุณครูทุกๆท่านได้สัญญาไว้ว่าจะดูแลลูกสาวลูกชายของคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างดีและมีโอกาสได้อบรมเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะทางด้านทักษะวิชาการการอ่านการเขียนการดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองและในวันนี้คุณครูทุกๆท่านได้ส่งลูกสาวลูกชายถึงฝั่งแล้วแก้วตาดวงใจของคุณพ่อคุณแม่คุณครูทุกๆท่านจะคอยดูและเป็นกำลังใจให้ลูกสาวลูกชายเติบโตอยู่ในสังคมเป็นคนดี รักเด็กๆทุกๆคนขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อ
นักเรียนทุกคน ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับ บัณฑิตน้อยรุ่นที่ 20 โรงเรียนโชคชัยรังสิต การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ และเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์เรา เราจะต้องเรียนรู้ ไปตลอดชีวิต ตราบใด ที่เราไม่มีความรู้ เราก็จะเอาตัวไม่รอด ซึ่งปัจจุบันนี้ เด็กๆทุกคนคงรู้โลกของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไป ถ้าเรา ก้าวไม่ทันโลก ความรู้น้อย เราก็จะตกเป็นเหยื่อของคนฉลาด พวกเราโชคดีมากที่มีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคอยดูแลเอาใจใส่ แล้วก็ส่งมาเรียนที่คิดว่าดีที่สุด ให้กับพวกเรา เพราะฉะนั้นก้าวแรกของพวกเราในวันนี้ที่จะไปสู่ระดับประถมศึกษาแล้ว เราจะ พูดคำว่าเหนื่อยไม่ได้แล้วต่อไปนี้ จะพูดคำว่าไม่อยากเรียนแล้วต่อไปนี้ เพราะว่าไปเรียนระดับประถมศึกษาเนี่ย ไม่ว่าจะไปโรงเรียนใดก็แล้วแต่ จะต้องเรียนตลอด1 วันเต็มๆประมาณ7รายวิชา เราจะต้องขยันเพิ่มขึ้น80 เท่า เราจะต้องอ่านให้คล่องเขียนให้เก่ง ท้ายสุดนี้ ขอให้ลูกศิษย์ของคุณครู คุณครูมองอยู่นะข้างบนเนี่ยดูที่ว่าลูกศิษย์ของคุณครูเนี่ย วันนี้เป็นอย่างไร คุณพ่อคุณแม่ ชื่นชมยินดีมากนะวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องทำให้ดีที่สุด ขอให้บัณฑิตน้อยของคุณครูรุ่นที่ 20 จงมีสุขภาพแข็งแรง เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ ขอให้คิดให้เป็น อย่าเอาแต่ใจตนเอง ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณคณะครูทุกท่าน ที่ร่วมกันจัดกิจกรรมวันนี้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ก็ขอให้ทุกท่านจงประสบโชคดีและเดินทางปลอดภัย หลังจากนี้พวกเราก็จะกลับไปสู่อ้อมอกคุณพ่อคุณแม่ที่รออยู่ข้างล่าง ครูอวยพรให้ทุกคนนะครับจงมีแต่ความสุขยิ่ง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 ขึ้นตลอดไปขอบคุณครับ
นักเรียนทั้งหมดยืน
เย็นศิราพร้อมพระบริบาล
เหมือนจบปริญญา จบแล้ว ขอบคุณค่ะ ลงเวที
อยากขอบคุณ ทุกสิ่ง ที่พร่ำสอน หมดเวลา3 ปี
ห้องสุดท้ายแล้วนะคะอย่าลืมโบกมือให้กล้องนะคะ
ต้องลาก่อน
ตอนนี้ไลฟ์สดห้องสุดท้ายนะคะบ๊ายบายโชคดีนะคะ
น้อมรับพรสิทธิ์ขอลา
ยังจำรอยยิ้มของเราได้ทุกคนนะคะ เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้
ที่พาเราไป
ทุกครั้งไปด้วยกันนะคะ
ข้ามน้ำลอยจนถึงฝั่ง
ความสุขในวันนี้นะคะ เราจะจดจำกันตลอดไปนะคะ
สอนเราให้เดินไป เพื่อหนทางยาวไกล สู่ฝัน ครั้งนี้ทิ้งไว้ แค่ความทรงจำให้ย้ำเตือนใจถึงกัน เพราะพระคุณครูอาจารย์ อนุบาลโชคชัย ขอเรียงร้อยมาลัย น้ำใจส่ง แด่คุณครูผู้ให้การศึกษา อีกสถานที่เคยร่วมเรียนมา ถึงเวลาจากแสนไกล ความผูกพันที่เคยให้ไออุ่น อยากขอบคุณทุกสิ่ง ที่พร่ำสอน หมดเวลา3 ปีต้องลาก่อนน้อมรับพรสิทธิ์ขอลา